ไปรดตะไคร้ มีตะไคร้ด้วย เศรษฐีเศรษฐีทำอะไรลูก หนูอย่าไปคุยต้นไม้แม่นะ หนูทำอะไรลูกฮะ อ่ะฮะ เขาจะเขาจะเขาจะรู้ว่าเป็นของแม่เขาไง หนูทำอะไรลูกหืม หนูทำอะไรของแม่ฮะ ฮะ จะรู้จะรู้ว่าเป็นของแม่ เขาจะไม่เขาจะไม่ขี้ใส่ สวนแม่นะเขาจะไปขี้ ข้างๆเนี่ย มาลดมาดูรถตะไคร้ อันนี้ตะไคร้ค่ะ ไคร้อย่างละหน่อยพอ มืดแล้ว ตะไคร้ตะไคร้ก่อนนี้ ปลูกเสริมขึ้นมาใหม่ นี่ผักชีค่ะ ผักชีนี่ก็ เพาะไว้ยังไม่ขึ้นเลยมะเขือ ซื้อกินก่อนอันนี้ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ ตอนนี้ทานได้แล้วค่ะ แม่ชีก็ทานทุกวัน อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็น กะเพรา อันนี้เป็นผักชีฝรั่ง อ่ากำลังเพาะพันธุ์นะทำพันธุ์ อันนี้ก็เป็นมะละกอ แล้วก็ส่วนที่มันทานได้แล้วก็มีค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ทานได้ละ นี่ทานได้ นี่มีน้องเหมียว มากอดต้นมะละกอเล่น นะ เหมียว อันนี้ก็เป็นมะเขือค่ะ มะเขือ เขือพวงนะนี่เขาเกิดเองนะ เกิดเองแม่ชีก็ถนอมเขาก็นี่เป็นกะเพรา กะเพราจะเยอะกะเพรากะเพรา กะเพรากำลังทำพันธุ์ค่ะ ก็ตะไคร้จะปลูกไว้เยอะหน่อย อันนี้ต้นแค ต้นแค ต้นแคนี่กำลังออกเลย แย่งยอดกันเลยอ่ะ แย่งกันออกยอดเลยนะนะ แม่ชีเพาะไว้ทำพันธุ์ค่ะ เพราะว่าพันธุ์มันแพงแล้วมัน เอามาปลูกก็ไม่มั่นใจว่ามันจะขึ้นไหม ก็เลยเพาะทำพันธุ์ อันนี้ก็จะเป็น กะเพรา กะเพรานะ ธรรมะก็คือ ธรรมชาติเนาะเราอยู่ธรรมชาติ อยู่ ไป หาตังค์ทั้งชีวิตสุดท้ายก็ต้องมาอยู่กับต้นไม้ เนาะนี่ มะเขือ นี่หนูทำอะไรของแม่ลูก หนูว่าปิดเลยปิดรายการให้แม่แม่เขาหน่อยลูก หนูทำอะไรคะคนช่วยของแม่ เขาชื่อพี่มหาเศรษฐีค่ะ คนช่วยของแม่คนช่วยทำอะไร หืมไหนดูสิให้แม่แม่เขาดูความงามของหนูด้วยนะ อันนี้มะละกอนะ อันนี้ทานได้แล้วแต่ว่าแม่ชีไม่เคยทาน ปลูกไว้เฉยๆแต่ว่าเดี๋ยวข้าวสุกก็จะต้องเก็บ โอเคนะแค่นี้นะ